Is a charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content?
โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม Baskung Gamer เช่นเคยนะครับ โอเค โอ้ย วันนี้จะมา อะไร วันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟโคโลนะครับ วาร์ปก็จะมีเป็นวาร์ป home zone กับวาร์ปอะไรอ่ะ เขาเรียก เอ้ย วาร์ป PVP กับ home zone ลืมได้ไง นี่นะครับ ก็เป็น อ๋อ ตรงนิ้วนี่ อ้าว เวน ตรงนี้เป็น เราไปอ่านกฎกันเลยดีกว่า ข้อแรกห้ามพูดคำหยาบ โอเคครับ ผมไม่พูดแน่นอนครับ ห้ามขอ OP โอเคครับ game mode 1กรุ๊ปก็คือยศตัง VP ไม่ฮะ ห้ามโปร โอเค ห้ามใช้ mod โอเค ไม่ฮะ ไม่ใช่โปรอะไรทั้งสิ้นฮะ ห้ามจุด TNT โอ้ มันจุดไม่ได้ ถึงจุดนั้นผมก็มาจุดครับ เซิร์ฟพังบอก อะไรเนี่ย บอกแอดมินแล้ว ผมก็บอกเคยบอกแล้วฮะ ห้ามขโมย โอ้ ผมไม่ขโมยครับ ผมมีของอยู่แล้วฮะ ห้าม อะไรวะ ห้ามขอของจากแอดมิน โอ้ ไม่ครับ ไม่แน่นอนฮะ สวัสดีครับ แอด นี่ก็เป็นแอดนะครับ แอดทั้งหมดเลยครับ แอด รู้สึกจะมีแอดใหญ่นะครับ แอดใหญ่ก็คือ WZBCH นะครับ เอ้ย ถูกแล้วนี่หว่า เขาอยู่ไซต์ก็บาฮูครับ นี่ โอเคครับ สวัสดีครับ แอด ส่วน โอเค เห็นแล้วครับ ไม่ต้องทัก ไม่ต้องบอกครับ โอเคครับ ไปละ โอเค เขียนผิดด้วย เวน โอ้ครับ ส่วนของ enchant นี่ก็ได้มาจากแอดปาล์มนะครับ เป็นแอดผู้หญิงนะครับ โอเค อุ้ยแหลก ไปดูทางนี้กันนะครับ เป็น name แอด อุ้ย เวน เป็น name admin นะครับ ก็เซิร์ฟโคโลอ่ะ name admin ก็จะมีพวกเป็น skin เราตั้งอยู่นี่ฮะ เหมาะเลย ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ดีนะครับ โอเค นี่ครับ แอดปาล์มนะครับ แอดปาล์ม ลองแอดใหญ่เวนะครับ แอดใหญ่นะครับ โอเค ผมไม่ได้เป็นแอด ไม่ได้เป็นโอพีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ได้พวกของเอนชานมานะครับ ก็ต้องขอบคุณแอดปาล์ม นั่น แอดอะไรวะ ลืมชื่อเวละ ชื่อเฟี้ยวครับ โอเค ไม่รู้ ชื่อเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะ รู้สึก ไม่ไหวกับ ตัวเองนะครับ ไปทาง free item กันบ้าง โอ้ยค่อยยังชั่วนะ ก็เซิร์ฟทั่วไปก็จะต้องมี นี่นะครับ ถังขยะ โอเค นี่ก็เป็นฟรีทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ อ้าว นี่ครับ ลืมบอกไป ตามของฟรีจะมีพวกยาวิ่งกับยากระโดดนะครับ แล้วใครเคยไปเล่นเซิร์ฟ MC Sky Blue มันจะมีเป็นหัวใจออกมาข้างหลังนี่ฮะ โอเค ก็คล้ายๆกันนะครับไม่ออกเวน จะมีเฉพาะตอนติดยานะครับ ติดไม่ใช่พวกยาบ้านะครับ หมายถึงยา potion ยากระโดดอะไรพวกนี้ เราเกิดมาเราก็จะได้ครับ นี่ฮะ ไอตรงไอมอลนี่ก็จะมีนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็จะดีใจก็ดีเหมือนกันครับ ก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวเราจะนะครับ โอเค ผมจะพาไปทัวร์นิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็อ้าวเวนกำค้าง อ้าวเดินมาก็ได้แล้วครับ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นอะไรบ้าฮูครับ เห็นเขาสร้างอะไรก็หลังลายลังมาก สงสัยจะเป็นบ้านเอสครับ ผมไปดีฟ่า ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง เรื่องนี้พี่ริวจะไม่ยุ่ง นะครับ ไปทางไหนต่อ โอเค เราไปมาครบ4ทิศละแล้วไปวาร์ป ผมจะไปวาร์ป PVP ก่อนแล้วกันนะ ไปดิไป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 รีบไปรีบไป ก็เซิร์ฟโคโลก็จะต้องเป็นประตูนรกแน่นอน จะ นี่เป็นไงล่ะก็จะแอดตามมาด้วย โอเคครับ นี่ก็เป็น PVP นะครับ ดูดีดูมีสง่าราศีมากเลย โอเคนะครับ ผมจะเดี๋ยวบอกแอดก่อนผมจะ โอเค บอกแอดเรียบร้อยว่าจะกลับ spawn ไป spawn กัน S oil นะครับ รู้สึกจะชื่อ S oil นะครับ ผม ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไร แต่ว่า เห็นเป็น oil ch นะครับนั่นฮะ โอเค กลับมาแล้วครับ ม ms spawn นี่คืออะไรก็บาฮูครับ กดนี่คือห้ามตีนอก PVP นะครับ โอเค ห้ามนะครับ ถ้าเจอผมก็ทักกันได้นะครับ ชื่อว่าคุณบาทเกมเมอร์ TH นะครับ skin ตัวนี้ฮะ โอเค ชื่อนี้ อ้าว ชื่อไม่ขึ้น เวน เดี๋ยว ชื่อนี้นะครับ คุณบาสเกมเมอร์ TH นะครับ เจอก็ทักกันได้ครับ เซิร์ฟไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย